นานละ
จริงเหรอ
แต่เราไม่มีที่ตั้งอ่ะหน้าเราก็มืดอ่ะดูดิ
เปิดไฟให้
ไม่เป็นไรมันจะออกมาแย่นะ
เออน่ากลัวมากปิดไฟ
ใช่ไหมล่ะ
มันก็เดินไปเปิดไฟอันนั้น
ไม่เอาอะ ไม่เป็นไร เราชอบไลฟ์ที่มืดๆถึงมันจะมองไม่เห็นหน้าเราก็ตาม
มันดูเขียวจริง
กินขนมด้วยปะ
ไม่ดิแต่เขาแปรงฟันแล้ว
ไม่นะทำไมแปรงฟันแล้วล่ะ
เทออกมาทำไมอ่ะ
มันให้ มันทำอย่างนี้แล้วมันออกไลฟ์แล้วมันดูไม่ดีแหละ
มันจะเทออกมาวางที่โต๊ะ
หมายถึงว่าเรา หน้าตาจะเหมือนวัวกำลังกินแล้ว
<laughs>
<laughs> เราก็เลยคิดว่าเราเทออกมากินแบบนกดีกว่า
ตกใจก็เลยนึกว่าอยู่ก็เทขนมลงมาบนโต๊ะก็เลยงงๆถ้าไม่ตื่นอยู่ก็คงจะโดนไปมา
สวัสดีครับพี่
ไม่ได้เนาะ
<laughs> รู้ไหมว่าประโยคนี้มาจากไหน
มาจากไหน
คือ โอ้ไม่เคยบอกเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือทุกคนเคยได้ยิน เสียงแจ้งเตือนไลฟ์ของเราใช่ไหมที่พูดว่า พูดอะไรนะไลฟ์
ไลบูเลย
ไลฟ์บูยาเคยดูไม่แน่หนูคือมันแปลว่า อะไรวะ <laughs> จะไลฟ์แล้วนะไม่ดูหรอเออประมาณนี้
จะไลฟ์ คือแปลภาษาไทยเออ มันอาจจะมีคำแปลที่สวยกว่านี้แต่ว่านั่นแหละ
หาเป็นคอนเซ็ปต์มาหรอ ใช่ แล้วคือ ประโยคนี้ คือเคยดูรายการวาไรตี้อันนึงแล้วแบบว่าเหมือนมีผู้ชายที่เป็นคนโชคดีคนนึงเขาเหมือนชอบมายานโนกิซากะพี่ไมมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ เขาเหมือนก็ถามว่ามีอะไรที่อยากให้พี่ไมค์ทำไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาตอบว่าเขาอยากฟังมายานพูดคำว่า สกีคาโมเดี๋ยวอาจจะชอบเธอนะแล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าชอบประโยคแบบ feel นี้มากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเป็น feel เดียวกันแบบว่า งงปะ คือประโยคคือความหมายมันไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
คือเข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่า
ความหมายมันคนละเรื่องแต่ว่าหมายถึงว่ามันดูเป็นประโยคแบบ
ครึ่งครึ่งกลางๆ
อย่างเงี้ยเออครึ่งๆกลางๆดีอ่ะเออนึกออกปะ
แบบ ไม่ดูหรออะไร
ใช่ใช่ใช่ มองอะไรอ่ะ สวัสดีน้องมันทันใจคิดถึงครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้เมื่อกี้เราพูดอะไรมา
ไม่ได้พูดอะไร
ใช่อ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้น
ไม่หมายถึงว่าเขาอาจจะหลับไปแล้วแต่กำลังจะหลับแล้วก็เรามาไลฟ์ก่อน
ไม่เขาบอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ มันน่าไม่รู้กันอ่ะ
หน้าแหกมากอะ
เออจักรจี้ใจเอออะไรประมาณอย่างนั้นอะ
จิกกะดี จะทำอะไร
กินตลอดเลยไม่ดูหรอคืออะไรอ่ะกินตลอดเลยไม่ดูหรอ ขนมหรอ แปลประมาณไหนครับเซนเซ
ใครสักคนหรือใครอะไรสักอย่าง
ฮะ
ต่อใครสักคน อ๋อ
ทำไมมีแต่คนคิดว่าเฮ้ย ใช่เลยกำลังหลับเตรียมนอนแล้วตอเฟอร์หลับยัง
โตเฟอร์โตเฟอร์เพิ่งตื่น
เฮ้ยตอเฟอร์ดอกไม้ออกแล้ว เหม็นจังวันนี้
เฮ้ยตอนแรกมันหอมนะ
ดมดู
หอมฉุยเลยตัวเฟอร์
เฮ้ยตรงไหนวะ
หอมฉุยเลย
วันนี้มันเหม็นมากเลย
หอมฉุยสุดๆว้าว
เราว่าวันนี้มันเหม็นนะ ให้ดมอีกทีเพื่อความแน่ใจ
หอมฉุย
ไทยกับน้องลิงถูกใจบอกมากครับ มาเจอกับพี่ลิงที่คอนเสิร์ตที่มาเราใช่คือจริงตอนแรกอาจจะเข้าพร้อมกันแต่ว่าเรามาสายมากใช่ไหมจ๊ะใช่เรามาสายมากก็เลยเหมือนแบบ เข้าไปกว่าจะทักหากันก็คือแบบตอนที่เข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนพี่ลิงก็เข้าไปแล้วคือจริงๆเรานั่งกันคนละโซนแต่ว่าเราก็แบบว่าเอ้ยแบบว่าเจอกันไหมอะไรอย่างงี้ สวัสดีครับ ของว่าไฟแบบสลัว ใช่เพราะแม่นอนหลับอยู่ข้างหลังตัวเฟอร์ซักแล้วเหรอซักแล้วแต่ว่า
แม่นอนแล้ว ซักนานแล้วล่ะ
ใช่ เห็นตัวเฟอร์ลืมตาครับ ตัวเฟอร์ลืมตาเร็ว
ลืมอยู่
ลืมแล้ว
เบิกตาโพลงเลยตัว
ตาพงคืออะไรวะ
ก็เบิกตาโพลงอะ
อันนี้มันคือครีมอะไรอ่ะมันดูน่าใช้ดีนะ
ไม่รู้มันวางอยู่ <laughs> มันใช่
มันคือเหมือนอะโรเวราเลย ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไม่ใช่กลาวิช
ไม่มันไม่ได้วางอยู่ตรงนี้ <laughs> คือถ้าวางอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> มันวางอยู่บนห้องเราเลย
คือถ้ามันวางอยู่แถวนี้ก็คงจะใช่แล้ว
คอนเซปต์ที่เหรอ ใช่เลย ชุดชมพูหวานเจี๊ยบเลยมีรูปถ่ายไหมอ๋อมีรูปตอนแรกว่าจะลงวันนี้แหละแต่ว่าลืมลงตอนนี้มันก็ไม่น่ามีคนไลค์อ่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะเอาชุดไปเปลี่ยนตอนที่วันที่ไป theater ใช่ไหม ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่า จะเปลี่ยนชุดนั้นอะลงมาเลยดีไหมแต่ก็รู้สึกว่าชุดมันจะดูอลังการงานสร้างไป
กาล่าดินเนอร์เกิน
กลัวคนตกใจว่าจะไปไหนต่อก็เลยเลือกที่จะ เปลี่ยนมาแต่ว่าใส่เสื้อยืดทับอีกทีนึง คนก็เลยเหมือนงงว่าเหมือนมีแบบพี่แฟนคลับที่แบบเป็นตากล้องเนี่ยเขาแบบ reply มาว่าทำไมไม่ใส่ชุดนี้ลงมาก็เลยแบบในใจคือใส่มาแล้วแต่ใส่เสื้อยืดทับอีกทีนึง <laughs> อันนี้อะไรอ๋อที่แปะหน้าก็จะบอกว่าคือขอถามทุกคนคือสมมุติว่าเราแบบว่าถ่ายคลิปในคอนเสิร์ต SEVENTEEN มาอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นวงแบบไอดอลเกาหลีเงี้ยแล้วคือถ้าสมมติลงอะ ทุกคนจะรู้สึกยังไงบ้างจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบว่าลงคลิป แบบไปดูคอนเกาหลีมาไหมหรือว่าเอ้ยเนี่ยลงคลิปแบบไอดอลผู้ชายหรือว่าแบบยังไงบ้าง หรือว่าแบบหรือว่าไง แต่คือเนี่ย ลงไปแล้วอันนึงอะแต่ว่ามันเป็นคลิปแบบ <laughs> คือจะเล่าให้ฟังว่า ในคลิปว่ามันมีผู้ชายสองคนใช่ไหม คนที่ผมซื้อจ่าคำทำไม
ก็เป็นผู้ประสบภัย
<laughs> ก็ปกตินะความชอบส่วนตัวไม่หลอกเมมอื่นก็ทำเฉยๆนะสำหรับเราเมมคนอื่นก็ลงได้ลงเลยคนอื่นก็ลงดีครับ ลงได้ลงได้ครับโยเกิร์ตลง NCT บ่อย ลงไปเถอะอย่าคิดมากไม่ผิดหรอกค่ะเป็นความชอบส่วนตัวของเรานอกเวลางานครับ ลงเถอะผ่านยุคนั้นมาแล้วมั้ง <laughs> ลงแล้วถามทำไม <laughs> ไม่คือฟังก่อน
จะได้ลงมากกว่านี้
<laughs> มันมี story ในคือจริงๆเราถ่ายคลิปมาเยอะมากเว้ยแบบว่าถ่ายคลิปแบบคนที่เราชอบแบบเมเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คลิปนั้นอะคลิปที่เพิ่งลงอะคือตอนแรกก็ลืมไปว่าน่าจะมาถามทุกคนก่อนว่าเอ๊ะแบบถามความเห็นว่าเอ้ยลงดีไหมนะอะไรเงี้ยคือแต่ว่าคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าถามทุกคนอะทุกคนก็น่าจะตอบว่า ไม่เป็นไรอยู่แล้วเนอะป่ะแต่คนที่แบบเขาน่าจะเป็นอะไรอะเขาน่าจะไม่ได้มานั่งอยู่ในไลฟ์ไง โอ้ มีคนบอกว่าปกติขอบคุณนะทุกคน ชอบอ่านลงแล้วถามทำไม ไม่ถามแล้วไม่เล่าแล้วก็ได้ เสียใจจัง แต่เล่าต่อดีกว่าเผื่อมีคนสนใจ
<laughs> ไม่คืออยากเล่า
<laughs> คืออยากเล่า
แต่ว่าแบบเอ้ย ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ
แต่ว่ามาถามว่าลงแล้วถามทำไมงอนแป๊บไม่ต้องมางอนะเสียใจละ ไม่ชื่อโฮชิอย่ามางอละ
อืม
<laughs>
<laughs>
ขอโทษอุ๊ยไม่ได้ว่าพี่แทสรักพี่แทส พี่แทสล้อเล่นพี่แทส มา เล่ามาเฮ้ยไม่ได้ว่าพี่แทสนะแก้ข่าวแก้ข่าวไม่ได้ว่าพี่แทสไม่ได้ว่าพี่แทสไม่ได้ว่าพี่แทส เขาก็ได้ไปแก้ข่าวกับพี่แทสทีว่าไม่ได้ว่าพี่แทส คอนพี่ลีบอกว่าคอนสนุกไหม สนุกมากเดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องคอนเสิร์ตขอเนี่ยเรา จ๋าละสนุกไหมช่วงนี้อยากให้จ๋ามีความสุขอยากให้จ๋าอยู่ไทยมีความสุขจ๋าบอกเร็วจ๋ามีความสุขไหม
มีความสุขมากเลยละ <laughs> มีความสุขมากเลยละ
<laughs> ทำไม โอเคเล่าให้ฟังต่อคือ ทุกคนเห็นในคลิปอะมันจะเป็นผู้ชายสองคนใช่ไหมคือคนที่กำลังร้องอยู่กับคนที่ผมสีทองทองที่เดินมาแล้วคือคนที่เราชอบเนี่ยก็คือคนผมสีทองซึ่งก็คือเขาชื่อโฮชิเว้ยเขาแบบเต้นเก่งมากอะไรเงี้ยเลยประทับใจแล้วเขาก็ดูแบบว่า คือเนี่ยแบบชอบไปประทับใจไอดอลคนที่แบบว่า เต้นเก่งอะไรเงี้ยแบบว่าเต้นเต้นแบบว่าตั้งใจเต้นเต้นเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าชอบแบบใส่ใจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบทำให้รู้สึกว่าโอ้เนี่ยคนนี้แบบประทับใจมากอะไรเงี้ยจะชอบประทับใจคนจากอะไรแบบนี้ไม่ได้ประทับใจว่าแบบว่าโอ้คนนี้หล่อมากชอบอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้แบบเป็นอย่างนั้นเท่าไหร่ ใช่แบบนานๆทีอาจจะมีแค่รู้สึกว่าแต่ก็จะรู้สึกว่าหล่อเฉยๆแล้วก็ไม่ได้แต่ว่าจะไม่ได้ชอบคนนั้นจะไปชอบคนที่แบบเขาแบบใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยเขาแบบทำไมเขาแบบใส่ใจจังวะแบบว่าเขาแบบ แบบมาไลค์มาแบบคอมเมนต์มาลงอัปเดตแอปนู่นเนี่ยบ่อยๆอะไรเงี้ยโฮชิคนญี่ปุ่นใช่ไหม คือชื่อเขาเหมือนคือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้เขาชื่อซุนยองแต่ว่าชื่อในวงการเขาคือโฮชิเฉยๆโอเคหลังจากที่เราเกิดมานานมากนั่นแหละเราก็เลยแบบว่าประทับใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เต้นเก่งแล้วเราก็พยายามจะเป็นแบบเขาบ้างที่แบบว่าอุ้ยแบบเหมือนเนอะป่ะแบบพยายามเป็นไอดอลแบบที่เราชอบแต่คือรู้สึกว่าเราทำได้หมดแหละยกเว้นเต้นเก่งเว้ย <laughs> ใช่ทุกคนโอเคแล้วต่อแล้วคือผู้ชายคนหนึ่งข้างๆอ่ะชื่อวอนอูอะไรเงี้ย แล้วคือเราอ่ะก็แบบว่า ship คู่นี้แบบ ship แบบเป็น shipper แบบบ้าบ้าแบบบ้าคลั่งเว้ยทุกคนแบบ สมมติว่าเราซื้อการ์ดโฮชิก็รู้สึกว่าต้องซื้อวอนอูมาด้วยเพราะแบบเขาจะได้มาอยู่ด้วยกันเป็นคู่อะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่านั่นแหละแล้วคือพอเพลงนี้มันขึ้นอ่ะก็รู้สึกดีใจบ้ามันชื่อเพลงอะไรนะ Snap Shoe ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็คือกรี๊ดมากเพลงนี้เพราะ รู้ว่าเพลงนี้มันขึ้นมามันจะต้องมี moment สองคนนี้แน่ๆเพราะเขาร้องท่อนข้างหน้าด้วยกันเว้ยทุกคนแล้วตอนแรกคิดมาเฮ้ยหรือมันจะไม่มีวะเพราะแบบมันดูเดินฟรีสไตล์แต่คือโฮชิก็เดินมาหาวอนอูแล้วก็มาทำหัวใจอย่างงี้แต่วอนอูไม่ทำหัวใจด้วยแต่เขาจับมือแทนแล้วคือเราก็กรี๊ดมากแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดมากคือทั้งคอนอ่ะคือบอกทุกคนตลอดว่าเวลาแบบไปคอนเสิร์ตก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยกรี๊ดเท่าไหร่ใช่ปะก็จะนั่งอยู่เฉยนั่งยิ้มนั่งดูเฉยๆแบบไม่ค่อยส่งเสียงเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนกระทั่งจุดนั้นอะจนกระทั่ง story นั้นที่ทุกคนเห็นใน story ที่เพิ่งลงไปอะ
คือทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนะเสียงกรีดอันนั้นน่ะไม่ใช่เสียงใครเลย คือเสียงพี่มนต์
ไม่แล้วคือจ๋าบอกแล้วคือตอนกรี๊ดเสร็จจ๋าบอกว่าเดี๋ยวลองกลับไปฟังนะเสียงกรี๊ดอุบาทมาก <laughs> นั่นแหละ ก็คือ เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่าทำไมเสียงกรี๊ดอุบาทจังวะ
ไม่เป็นไรหรอกเรากรีดรอบเดียวเองเราไม่ได้กรีดรอบอื่นเลย
ใช่แต่ว่าไม่ได้กรี๊ดเพลงอื่นเลยเพลงอื่นไม่ได้กรี๊ดเลยขนาดโฮชิเดินมายังไม่กรี๊ดเลยแต่ว่าพอแบบว่า
ใช่ ใช่ คือมันเป็นความแบบ
ใช่มันจะรู้สึกแบบ โฮชิอะไรเงี้ยเฉยๆ
แต่ว่าอยู่ในใจ
ใช่แต่อยู่ในใจแต่ไม่ค่อยได้แบบ เท่าไหร่แต่ว่าไอ้ช็อตนั้นอะช็อตนั้นอะคือมันเป็น moment แบบพระราชทานอะทุกคนนึกออกมามันก็ต้องแบบ
เออคิดไม่ออกเออ
แล้วเสียงแบบอุบาทแบบอุบาทจริงใครไม่ได้ดูเปิดให้ดูได้เปิดของจากคลิปจาก
เปิด เปิดดูนะ อันไหนล่ะเนี่ย อันไหนล่ะวะ
อุ้ยมีคนมาแซวแมงแคง แรงมาก
อันไหนอ่ะอ๋อต้องกดเฟซไปไหนเลย
ใช่อยู่ใน favorite อะ เราหาเองก็ได้ที่มันปกเป็น S.Coups อะ อันไหนวะ มันมาหาเราแล้วนะ อันนี้ เราจะมาฟังเสียง เอ้ยมันไม่มีเสียง เฮ้ยพี่หลิง คือพี่หลิงเข้ามาว่าคุณพี่เสือหรือน้องชีน้องชีสิคะพี่หลิงเห็นหรือเปล่า Snap Shoot เขามี moment กับวอนอูนะคะเขามี moment นะคะแล้วนี่กรี๊ดเสียงแบบอุบาทมากงง ทำไมพี่หลิงถึง ship คนละคู่กันทำไมพี่หลิงถึงทำแบบนี้ ใช่เสียงกรี๊ดอุบาทมากแบบอุบาทกรี๊ดไม่จริงไม่จริงไม่พี่หลิงไม่เห็นหรอ moment อันนั้นนี่ลง story ไปเสียงกรี๊ดในคลิปคือเสียงนี้เองเสียงแบบอุบาทมากอะ ทุกคนตีกันเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยแม็กซ์ใจเย็นๆนะ นั่นแหละแต่คือใดๆคือมีความสุขมาก พี่หลิงรู้ปะเมื่อวานที่เราแยกกันกลับอะสรุปคือเนี่ยกดเรียกรถในแอปใช่ปะแล้วมันไม่มีคนรับเว้ยแบบไม่มีเลยอะที่เล่าให้ฟังว่าค่ารถ400อะแล้วทีนี้ก็เลยเดินออกไปข้างนอกแทนไม่รู้พี่หลิงยังอยู่ไหมแต่จะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วใช่ปะคือพี่หลิงหายไปแล้วแต่ไม่รู้พี่หลิงยังอยู่ไหมเสร็จแล้วอะ ก็เลยไปเรียกแท็กซี่แทนเว้ยแล้วสิ่งที่แท็กซี่ทำคืออะไรไหมก็บอกไปว่าเนี่ยไปแถวเนี้ยค่ะแถวบ้านกับบ้านอะไรเงี้ยไม่มีแท็กซี่รับเลยเว้ยแบบไม่มีแท็กซี่รับแบบเลยมีแต่คนแบบส่ายหน้าใส่คือตอนแรกเขาก็เหมือนจะรับเราเพราะแบบหน้าเราไม่เหมือนคนไทยหรือเปล่าเขาอาจจะคิดว่าเราแบบเป็นจงโกเหรินอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่าเราเป็นคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเปิดกระจกอย่างดีเลยตอนแรกยิ้มแย้มให้พอพูดภาษาไทยปุ๊บ ส่ายหน้าบางคนปิดกระจกใส่แล้วทุกคนเชื่อป่าวว่าถามเป็น10คันเว้ย ไม่มี Who is your bias in 17 my Vernon and Jeonghan เฮ้ยบอกเขาไป
อะไรนะ
เขาถามว่าใครเป็น bias
ใครเป็น bias
โฮชี เขาจะรู้ป่าววันนี้เราตอบเขา โฮรังเฮ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละแล้วคือแล้วก็เลยสรุปคือไปเจอแท็กซี่คันนึงแล้วเหมือนแบบก็ถามเขาว่าไปไหมคะที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า ตอนแรกเขาพูดว่าเขาชูขึ้นมาอย่างงี้เว้ยก็เลยงงว่าอะไรแบบแล้วคือมากับน้องใช่ปะก็งงว่าอะไรคือเลขหนึ่งวะงงแบบงงมากก็เลยถามว่าอะไรนะคะเขาก็แบบว่าชูเลขหนึ่งก็ถามว่าฮะแบบอะไรคืออะไรเหรอคะแบบไม่เข้าใจเขาเลยบอกว่า1,000โหนั่งกลับบ้านแบบแค่นิดเดียวอ่ะ1,000เว้ยคือเลยแบบว่าบ้าจะบ้าหรือเปล่าแบบว่านั่งแท็กซี่กลับบ้าน1,000เนี่ยนะจากแบบราชมังแบบบ้าบอมากนึกออกไหม
คือถ้าพี่จะคิดหนู1,000พี่ไปส่งหนูแบบ
เออ นี่ขอเดินกลับอ่ะ
พี่ไปส่งหนูประเทศข้างๆใกล้ๆแถวนี้เลยก็ได้
เออ 1,000นี่ไปส่งถึงเชียงใหม่ได้ไหมคืองงมากเลยอ่ะเอาจริง
1,000
เจอปล้นใช่คือ1,000อ่ะคืองงแบบงงมากอ่ะแล้วแบบ เฮ้ย1,000อ่ะคิดดูดิ ราคามิดเกินใช่
เหมือนแบบเขาไม่เอาตั้งแต่เห็นเราเป็นคนไทยแล้วเว้ยแบบเหมือนพอเขาเห็นแบบ
ใช่ เขาไม่สนใจเราเลย
เห็นแบบหลายคนมากแบบพอเหมือนแบบ ต่างชาติอย่างเงี้ยเขาออกมาเขาจะขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็ได้ยินเขาแบบเรียกราคาเหมาซึ่งน่ากลัวมากอ่ะ คือแบบโอ้โห
อืม
ทุกคน
คือมันไม่ยอมกดมิเตอร์เว้ย
ทำไมทุกคนถึงทำตัวแบบนี้
บางคนน่ะก็มาพูดว่า ไม่มันมีคันนึงพูดกับเราด้วยว่า500หรือ600นั่นแหละไปเลย เราก็เลยบอกว่า
กดมิเตอร์
กดมิเตอร์ค่ะแล้วเราก็เดินออกมาเลย
คือแบบบ้า
ผมไปเชียงใหม่ได้เลย1,000ไปเชียงใหม่ไปหาใครปะครับ
ไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าพวกนั้นน่ะไอ้พวกรถโชว์ที่ไปเชียงใหม่กันน่ะมันถ่ายรูปหอส่งมามันบอกว่าหอดีมากแบบ ควรจะเป็นฐานทัพของเราเลยคือคิดภาพแบบห้องนึงนอนประมาณ 4-5 คนน่ะ
โอ้โห
แล้วแบบคือแล้วเตรียมแบบดูดีดีอยู่อ่ะดีเลยอ่ะนึกออกป่ะเพื่อนก็บอกว่าดีมากแบบควรจะแบบว่ามาแบบมีห้องแบบนี้แล้วมาสุมหัวอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เขาน่าเรียกแก๊ปบอยได้ครับ <laughs> หนู
เฮ้ยอย่าอ่านมาเยอะ
อ๋อลืม ไม่ได้อ่านเฉย
อ่านอะไร
อ่านคอมเมนต์
อ่านให้ดูฟังสิวะ
มันเป็นภาษาอังกฤษเลยจะให้อ่านสำเนียงดีๆฟัง
อ๋อ
มันไม่เห็นหน้าจ๋า
ก็กันว่าดีกว่าแก
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ว้าว โห thank you ค่ะ ไม่
เอาไม่อ่านออกไลฟ์นะคนเขาจะได้ฟัง
อ๋อโอเคเขาบอกว่าโอ้ว้าวอะไรวะ <laughs> You be my new Oshi carrots are the best
ว้าว
ว้าว yes
อันนี้คือหลอกให้อ่านให้คนฟังสำเนียงภาษาอังกฤษ
เอางั้นเอาใหม่เดี๋ยวให้พูดใหม่ไม่เป็นไร
โอเค <laughs> เอ้า
จริงครับทุกคนอะไร
ใช่เป็นกระรัดดีที่สุดแล้วก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะลงคลิปอีกมากมายดีไหมเพราะว่ามีคลิปอีกประมาณ
ใช่มีคลิปประมาณ 1,000
1,000 ล้านคลิป
ซึ่งทำเมมผมเต็มไปแล้ว
ใช่เฮ้ยขอคลิปโฮชิเลยมาเอส เฮ้ยเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปคลิปนี้แล้วจะไปแล้ว
คือ
นี่มันเลย11นาทีแล้วนี่คือจะคงคอนเซ็ปต์11นาทีได้กี่วันวะ
2 วันก็เต็มที่ละ
จะไปแล้วทุกคนอย่าพึ่งแป๊บนึง
จะไปแล้วทุกคนแต่บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอเปิดโฮชิก่อน จะหมายถึงเราอะจะไปแล้วแต่เดี๋ยวเปิดโฮชิให้ดูแป๊บนึงแป๊บเดียวจริงๆไหนโฮชิวะ
หาเอาละกันสู้ๆจากในท่ามกลางคลิป1,800อัน
เฮ้ยทำไมเสียงจ๋าลดอีกแล้ววะ
ก็เขาปิดไปเมื่อกี้
ดูเฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่โฮชิไม่ได้เริ่มร้องเพลง มาเอสโตร้องไงวะ คือประทับใจมาก ใคร โอ้ยเขาเป็นไก่ from France โอ้ยลืมขอโทษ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 เขาเป็นกระจากฝรั่งเศส
<laughs> ก็ โอ๊ ยอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ ว้าว from France
เฮ้ยมันมีอันไหนอีกวะ พี่เสือที่สุดน้องชิค่ะเฮ้ยทำไมพี่หลิงทำแบบนี้ใครมาพี่เสือแถวนี้เนี่ยเลิกคบกันสักพักหนึ่ง
<laughs> ใช่เลย
เราเลิกคบกันสักพักหนึ่ง
พี่มนเครียดแค้นมาก
เฮ้ยแล้วคือพี่คือเนี่ยขอพูดอีกนิดนึงนะ ข้างๆอ่ะเป็นคนจีนใช่ปะ
ใช่พี่มนบอกว่า
คือแบบ
นี่นะ เดี๋ยวกลับไปนะจะไลฟ์พูดถึง ข้างๆจะได้ยิน
คือข้างๆอ่ะไม่ไหวเดี๋ยวมาเล่าต่อไลฟ์นะแต่ข้างๆคือไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงว่าทุกคนโบกแท่งไฟอยู่เกือบได้โบกอย่างนี้
เดี๋ยวจะโบกมาเลย
ใช่
พี่มนบอกว่าเดี๋ยวจะโบกมา
คือ ข้างๆคือไม่ไหวจริงแบบเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวมาเล่าต่อไลฟ์หน้าเดี๋ยวมาต่อ 2% วันพรุ่งนี้
อีกนิด เดี๋ยวมาเล่า part 2 ทุกคนติดตามชมตอนต่อไป
ใช่ไปแล้วกินสินะเฮ้ยรู้ได้ไง
ไม่มันหลายอย่างรวมกันที่มีหลายฟังก์ชัน
มันหลายอย่างมากหลายๆอย่างรวมกัน แบบถึงขั้นบอกจ๋าว่าจ๋าลองฟังเขาลองไม่ไหวแล้ว นั่นแหละ ใช่เกือบได้พูดคนข้างๆจริง บ๊ายบายทุกคนวันนี้ top fan เท่าที่คร่าวๆมี เจอโมโมเดย์ thank you ขอโทษนะแบบ พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วก็ขอบคุณเมื่อกี้มีใครบ้างน่าจะมี ซูมิโฮหรือเปล่าแล้วก็มี พี่เรขอบคุณนะที่แบบ คอย ฟังเพลงที่พูดว่าเพราะตลอดเลยดีใจมาก Made my day
วันนี้หนึ่งเพลง
วันนี้อีกหนึ่งเพลงไปฟัง
<laughs> ล่องลอยมาก
เพลงอะไรดีวะ เดี๋ยว
<laughs> คิดนานขนาดนั้น
เพลงนั้นชื่ออะไรนะของ vocal อะ พออะ คิมิโอมัตสึโนะไอดาโทคุโทคุมิเตตา
พินวิว
พินวิวของ SEVENTEEN ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
หรือเปล่าน่าจะใช่
ได้ บ๊ายบายอ๋อมีผมโอเคมีแอคเซด้วยแล้วก็มีคุณหมอเจดครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน ขอบคุณนะพี่หลิง